เอาทีละสองเลย
หูเบ้อเร่อเลย
ตัวไหนก่อน
ตัวไหนก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนเดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆก่อน หมายเด็ดนะครับ
ปานักปานัก
หมายนกครับหมายเด็ดครับช่องนี้เลยครับพี่ นู่นเลยนู่นเลยบอลลุ่มเลยหัวนู่น
ตัวไหน
โอ้ตัวไปโลเยอะจัด
ตัวนี้เหรอ
เฮ้ยเพียบไปหมด
เยี่ยมนกอะไรวะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ช่างระจะทำการแสดงปนินนะครับ บานไปหมดเลยนะ
เอาตัวไหนดีวะมันจะตื่นไหมเนี่ย ยิงไปนี่ตื่นแน่เลย
ตื่นก็หาใหม่
เดี๋ยวเราเดินใหม่เนาะ คลองมันใหญ่อยู่
ทำการแสดงนี่ครับอ้าปากเข้ามายิงเข้าปากนี่ลงมาเราขวางไปเริ่มเลยน่ะ
ไปไหนละ ตัวไหน
ยอดมะพร้าวน่ะ
อ๋อตัวนู้นเหรอนู่นเหรอ
นี่ซ้ายมือนี่ขวามือนี่ไงเนาะ
อ๋อตัวนี้เหรอ
นี่ขวางให้ดีด้วย
เอาตัวนี้เหรอ ตัวนู้นเหรอ
นี่มามองทางนี้เนี่ยบานเลย หน่อยเห็นป่ะยอดใบมะพร้าว
เอาตัวนี้เหรอหรือเอาตัวนู้นสองตัวนู้น
เอา ตัวไหนก็ได้เอา
เดี๋ยวเราดูตัวใหญ่ก่อน
ช่างระจะทำการแสดงครับนี่ตรงนี้ใหญ่อะบิ๊กนี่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 
ไหน
นี่มุมนี่ลอดช่องอ่ะโอ้โห
โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อนใหญ่เหรอ
ใหญ่ โอ้โหทำการแสดงเขาแล้วนะครับ นัดแรกของวันนี้นะครับหมายเด็ดนะครับ
วิ่งแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหวิ่งครับโอ้โห โอ้เป็นโลมากตรงนี้
หลุดนะครับเสมอหลุดตัวนี้ครับ
รถอะไรล่ะ
เสมอหลุด
เป็นนกอุ้ย
ทำการแสดงโอ้โห
ใหญ่
ตัวดีเลยพี่
ดีดิสวยเลย
เสมอหลุดนะครับ โอ้โหไอ้บอลเซสสเต็มเนี่ยมันไม่ธรรมดา
นี่ ใหญ่ว่ะบัง
ฮะ
อ้วนตุ๊บเลยว่ะ
ไหนเอามือทาบดิ นี่นะครับช่างระทำการแสดงแล้วนะครับวันนี้นะครับ ปลานอกคลองพญาบลือไม่ไปนะครับแอบมายิงปลานิลนะครับ
ไอ้อะไรนะคลองอะไรบึงกระจงกระจับไม่ไปนะครับ
ไม่ไปครับ
เรามา
ช่างระแอบมายิงนะครับ
แอบยิง โอ้ยสายสวยว่ะ
สวยไหม โอ้โห ให้ย่องเลยอย่างเงี้ยนะ
อุ้ยเหี้ย
เสมอหลุดนะครับ อย่าเดี๋ยวเปื้อนสโลงกันโยนไปไกลๆก่อน
นี่ อยู่นี่ฝ่ามือตัวนี้ประมาณครึ่งโลได้ครับ
ฟ้าแล้ว โอ้โหนี่นะครับ สวัสดีท่านผู้ชม35ท่านนะครับ
บึงกระจับไม่ไปนะครับ
นี่นะครับ ผลงานนะครับขอโทษทีนะครับเดี๋ยวรองเท้าท่าไปดูนะครับขอโทษนะครับ ไม่ อ้วนปึกเลยนะครับ เอาละครับนัดที่2ต้องมาลุ้นกันครับไลฟ์ให้ดูกันสดๆไปเลยครับ
แม่นไม่แม่นไม่รู้ครับยิงให้ดูแล้วนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ
อันนี้เป็นบ่อล้างนะครับ
มุมนู้นนะบางมุมนู้นบาง บ่อล้างไม่มีใครรู้จัก
มาอีกแล้วมาเราขาวใต้น้ำนู่นทางนู่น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  อันนี้ไม่ได้ใส่แว่นนะครับ
โอ้มองไม่เห็นไม่ใส่แว่นนะ
เห็นดิ
ก็ไม่เอาแว่นมา
ไม่ต้องใช้ อ้าวเฮ้ยกล้องทำไมเป็นเงี้ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไอ้บอลที่เต็มนะครับ
นี่ตัวนี้บ้างดิ
นัดที่สองนะครับ
วิ่งหัวหลับทำไมนะครับ
นี่นะครับ ยิงกันสดๆเลยนะครับ หมายปิดนะครับหมายนี้ครับ ตัวดีไหมพี่อุ้ย
ดีครับดีดีดีตัวนี้ครับ
เฮ้ย
อุ้ยหลุดป่ะเฮ้ยเอาละ
บาอะไรแล้ว
อะไรแล้วไม่หลุดเว้ยไม่หลุดไม่หลุด
หลุ ด ไม่ใช่หลุดลูกดอกหลุดแล้ว เอาแล้วนะครับ ช่างระได้ทำการแสดงนะครับ มันเด็ดจริงๆนะครับ
โอ้สวยวะ
โอ้ ตัวนี้ย่อมกว่าตัวนั้นเว้ย
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ เดี๋ยวก็เด็กลงน้ำไปหมดหรอก
<laughs>
สองทีโดนสองทีเลยนะครับ
เราอาศัยฟุกนะครับ เราไม่แม่นแต่เราฟุกครับ วิ
โอ้ ดิ้นโค้มเลยอ่ะ นี่นะครับตัวปืนที่ใช้นะครับสวัสดีท่าน ผู้ชม ที่รับชมทุกท่านนะครับ ขอดูกระโปงหน่อย
<laughs>
ได้ครับเดี๋ยวบอกช่างให้ครับ
ดูกระโปรง ดูอะไรไม่ดูดูกระโปรง
นั่นนะครับกระโปงเปื้อนมาแล้วครับ
นี่ครับใหญ่ไหมครับ
<laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมกันสนุกสนุกนะครับ
อย่าซีเรียสนะครับ
อันนี้ยิง
อันนี้คือการสาธิตยิงให้ดูนะครับ
ใส่ยอดมาดิ
มันเราไม่ใส่ยอดเราปรับแต่งให้มันใส่ด้านหน้าได้
อ๋อ
<laughs> เราปรับแต่งให้มันใส่สามารถ
นึกว่าใส่ตั้งแต่ปลายรางมา
ไม่อันนี้มันยาวรางมัน150เราปรับแต่งให้มันเข้ากับ การยิงได้ไว
เยี่ยมเลยนะครับ หลังจากนอนสมมาหลายวันนะครับ
นอนสมมา3 วันแล้วครับ ออกมายิงปลาหายเลยครับ
ทีนี้เห่านะครับ เห่าแล้วครับ
ช่องเดิมป่ะบัง
เดี๋ยวมันก็มาอีก มันไม่มีคนกวนมัน
ตรงนี้ไม่มีคนกวนนะ หมายไม่มีใครรู้จัก ช่องนั้นช่องเดิมบัง
ช่องเดิมไหม ยิงไกลๆโชว์ทีเนี่ย สักครู่นะครับ
เป็นไกลไหม
สักครู่นะครับเดี๋ยวจะยิงให้ดูใหม่นะครับ มันตื่นนะนี่
ปล่อย
ตื่นแล้ว
ฝูงเมื่อกี้
มันไปไหนแล้วนี่ พอเอ่ยชื่อช่างระมันกลัวเลยอ่ะ ไม่น่าพูดดังเลย
ไม่น่าพูดดังเลย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ไปเตรียมนุ่มป่ะ
ที่นี่ อยุธยาครับ พอดีเขา
เป็นบ่อล้างครับบ่อล้างพอดีเขาให้ คนรู้จักเขาให้เข้ามา เก็บ ปลาไอ้อะไรนะไอ้ ปลาชะโด พอดีเจอปลานิลกดปลานิลก่อน
น้ำขุ่นนะครับตอนนี้เนื่องจากฝนตก
เห็นไหม
เดี๋ยวมันก็มา ฉันยิงมั่งได้ไหม
ได้
มาขอที
เอาไปทางนู้นดีกว่า
เต็มยศเลยนะครับ
<laughs> ตอนนี้ครับมันเป็นบ่อล้างเขานะครับ บาง จะลองยิงมั่งว่างั้น
ต้องไปตรงนู้นเลย
ไหนอะ อุ้ย หมุนเปล่า อุ้ย ทำไมมันเป็นนิ่งๆวะ <laughs>
ไม่โดนเลย
โอ้อะไรวะ
อ่อนมาเฮ้ย
บังไม่อ่อนมากเลย
เอาดิเจ้าของมา โอ้โหนั่นนะ
นี่ไง
หลุด
โอ้ดึงมาดีๆจะหลุดเลย
ไม่ใช่แล้วมันโดนหมิ่นแล้วมันไปติดไอ้นี่หลุด
โอ้ยหลุด วิ่งอยู่แป๊บเดียวแล้วหลุด
มันไปติดอะไรข้างล่างอะเนื้อมันฉีกหมิ่นโดนหมิ่น
เซ็งเลย
โอ้โหนี่ไงหลุดแล้วน้ำโคตร เดี๋ยวขอแค่ตัวที
แก้ตัวบังขอแก้ตัว บังไม่ค่อยได้ยิงบอลแท็ก <laughs> เดี๋ยวลูกดอกก็ขาด
นี่ขาดแล้ว อ๋อยัดลงอย่างกระลังไม้ได้เลยใช่ไหม
เดินหน้าไปเดินหน้าไปไม่ใช่เดินหน้าไปก่อน มันเป็นอย่างนี้เลยมันหลุมมันอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่ เดินหน้าไปแล้วก็ลงมาถอยหลัง
โอ้โห
เอาเชือกดึงเข้าดิ เข้าแล้ว
มันลื่นมันละมันลื่น ตรงนู้นปะล่ะ เดี๋ยวขอแก้ตัวอีกทีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ไปแอบไปตรงนู้นแอบไปตรงนู้น ผมไปดูหมายให้
รอตูดแม่ง
บังข้าม ตัวเล็กทำภาพที่ข้ามให้ด้วย ขอบเลยบัง ผ้าสโลงไปเลยครับตอนนี้ครับ
โอ้โหดีจัด
โอ้โหตีน้ำอย่างนี้ไม่น่าเหลือครับโอ้โหวิ่งเลยครับโอ้โหวิ่งอะไรครับ
ใหญ่จัดตรงนี้
ใหญ่จัดครับวิ่งโอ้โห
ใหญ่ตรงใหญ่
โอ้โหขาวโบ๊ะเลย โอ้โหใหญ่จัดตัวนี้โอ้โหเป็นโลเลย
บอกแก้มือหน่อย
โอ้ยยิงอย่างนี้ใครก็ยิงโดนตัวใหญ่ฮะ
ตัวใหญ่
<laughs> หัวปักถม ล้างน้ำหน่อย ได้ปลากินแล้วเว้ยวันนี้เว้ยไม่ได้ไปบึงก็จับไม่ได้ไป ล่าปลาขาวเขาก็ได้ปลานิลใหญ่กินเว้ย
นี่นะครับตัวนะครับ
นี่ฮะตัวครับ ไซส์นี้น่าจะไม่ต่ำกว่าครึ่งโลนะบังเนาะ
ได้พี่ปลาอ้วนจัด หักกิ่งไม้เสียบเงือก ทำให้มันสมกับในป่าในดงหน่อยเข้ายากครับ
<laughs> เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งนะครับ
เอ้า
เดี๋ยวก่อนหาก่อนดิ หากิ่งก่อนดิ ยิงไปให้นาดาด้วยเผื่อนาดาอยากจะกินบ้าง
ไม่เอาอะ
นาดา
เอาในตู้เย็นยังมีอยู่เลย
เหรอ
เอาเหลือไว้ตัวนึงเหลือไว้ตัวกันตัวนึง โลงเนี่ย โลกว่า ไม่ถึงโลครึ่ง
อุ้ย ใจเย็น เดี๋ยวนะแทงปลาก่อนนะครับ
ลมมันลงไง ลมมันลงจริงเลย
เดินมามุมนู้นดิมุมนู้น
เก็บให้หมดไปมุมๆไปดิ
อุ้ย
ชี้แจงเรื่องลูกดอกฟาดหน่อยดิ
ฮะ
ที่กลับมาดิฟาดเปิดอะไรลูกดอก
อ๋ออี
บ้านเนี้ย
มันปันนะดิมันจะมาฟาดหาเลยล่ะ มันสร้างเฟซไอ้ YouTube ปลอม ID ปลอมมาปั่นเราไง ปืนหาอะไรมันจะฟาดนอกจากมันเอาเชือกสอดด้านบนมานะไม่ได้สอดด้านล่าง3ตัวแล้วนะครับ
ไม่ให้เราบอกเลย
เป็นบ่อล้างลับครับ
มันต้องค่อยๆ
เป็นฝูงๆเลย หัวขึ้นหัวพะงับพะงาบเลยปัง
ลมมันลงเยอะแล้ว เนี่ยลูกก็ตามคอก็หมดสิทธิ์แล้วคนนี้ ตะกรวดมีตะกรวด
ยิงหัวแม่งเลย
ต้องจัดการ โอ้ที่หายแล้วก็ โทรศัพท์จ้างเขาจะถึงบ้านยังใช้อยู่
ใครกล้าเอาหรอก
มันลมมันลงมองมันไม่ลอย ไปมุมนู้นเราได้เรื่อง
ตอนนี้นะครับ
รกมาก
รกมากครับบ่อล้างครับ อันนี้ก็ เสียงนิดนึงนะครับจะเข้ามาครับ
อุ้ย
อะไร
รูงูรูอะไรเนี่ยมาขุดได้เลย
หนูดิ
ดูดิดูรูดิ
รู้ตัวเหี้ยเหรอบาง
งูหรืออะไรเนี่ย
ตัวเหี้ยดิ ตัวเหี้ยเล็ก
โอ้ย
โอ้ยตรงนี้เลยเหรอ
ตัวอะไรเนี่ย ไม่ใช่นู่นนู่นร้อยนู่นร้อยนู่น
โอ้ยดุกกูดิ
เอาไปเลย
ไม่เอา
ไอ้เด็กร้อยป้อเลยนู่น
ดุกบาดเจ็บ
ไม่เจ็บแล้วมันหารังนะ
โอ้
โอ้โหต้องไปมุมนู้นเลยต้องเดินเลย
ไปเลย
ไป
เห็นไก่นาไหม เห็นนกไก่นาซัดนกไก่นาเลย
ไม่มีเลย หายแล้วลุง นกไปลำเลย ลำยังก็โปกอะ
เออ
โอ้โหลมมันลง
มุมนู้นนะไม่ลงนู้นนะ ออกนู้นเลย มีปลากินเลยนะครับ
ลอยอะไรมัน
เหมือนตัวเงินตัวทองหรือเปล่าหนูเหรอ หนูมัน
แดงอะไรเรื่องครับบอลซิสเต็ม
บอนแท็กซิสเต็มนะครับตัวนี้ ล้าง150ชัก80 87ใส่ไกธรรมดาครับเพื่อไม่ให้บังตา มองไม่เห็นเลยดิ ยิงไกลๆบ้างดิ เห็นมันอยู่ใกล้ๆแล้วก็ถอยมาประมาณสัก10 เมตรค่อยยิง
นู่นนู่น กลางๆเลยด้วย
ตรงมัวๆนะบ้าง
ใช่ทั้งหมดอ่ะ นี่ลมมันโยก เราไม่ได้ใส่แว่นด้วยก็เลย
เดี๋ยวตรงนี้แหละเด็ด มองไม่เห็นเลย
นู่นอยู่นู่นเดี๋ยว
นั่นนะเขาขับอันเหลืองๆนะ
ใช่
นั่นนั่นบ้างบ้างเดี๋ยวตรงไอ้เสาอะชี้ไปตรงเสาอะนะ
ใช่ก็ตั้งกี่เมตรอะนะ
15เอายกใส่หลังมัน
ขวา ไปยิงตรงนู้นยิง
น่ะฝูงเลยบังฝูงมาเลยบังนะ
เดี๋ยวดิ
ฝูงมัน โดนเปล่า
ไม่โดน
<laughs>
เดี๋ยวขอแก้มืออีกทีนะ
โดนเปล่า
มาหนักๆหน่อย
ไม่วิ่งเลย
แล้วตัวสวยๆดีเนี่ย
ตัวสวยนี่ กำลังทอด
เดี๋ยว ต้องเผา
เด็กๆไปไหนอะ
ไปบ้านงานกันหมดว่ะ เดี๋ยวจะต้องไปแล้ว เดี๋ยวไม่ได้ยิงเล่นไปคนเดียวเจ้าของมาบอกฉันให้ยิง
ไม่ไงถ้ามาเร็วเราจะตำส้มตำ
โอ้โห
ให้มาตำส้มตำให้มากินด้วยไง
ไม่กลับกันแล้วคนนี้ วันนี้ไม่มีใครกลับบ้านหรอก
พูดถึงว่า
ตามติดอยู่ใต้เบาะเบอะไม่ได้ปิดรถไม่มีใครอยู่บ้านเลยเด้อ อ๋อนี่ไง
สอดเข้าไปเดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังมา แค่นั้นแหละ โอ้ยลมลงว่ะ
ลงเลยไปอยู่ตรงลมไม่ลงนี่ว่ะ
นู้นนะ น่ะฝั่งนู้นนะ
ทำปืนลั่นไงคนไล่สดเยอะนะ
<laughs>
โอ้ปืนละลั่น
โอ้
ตาย
ลั่นเพราะอะไรอะลั่นเพราะว่าตัวเองทำลั่น
โอ้มะม่วงเลย ม่วงลูกเบิ่มเลย
ไม่เอา
กำลังเปรี้ยวแต่พัน
เอาไว้เอาไปตำให้ไอ้หมัดมันกินตอนมันอยาก
โอ้ มีแต่หนามอะไรวะ
โอ้แล้วตัดลงไปทำไมมันยังเป็นอยู่บ้าง
ไม่รู้นะ
มันโอ้ตรงตามันเลยดิ ลงน้ำสวยจังเลย โดนป่าวะนะ <laughs> ทำหน้าตา
โดนแล้วเราเข้าป่าไปแล้ว
เห็นป่ะนะ
วิ่งเข้าไม้ไปแล้วนะโอ้โหหลุด
โอ้โห
มีหนาม นู่นวิ่งไปเป็นทางเลยนะ
เวรกรรมเลยนะ
นี่มันสูดเห็นไหม ดึงตึงๆแล้วดีดเป้งหลุดหมดอ่ะ
เนี่ยมุมนู้นนะบานเลยนะบังนู้นนะบังขึ้นปากแล้วนะ
หนามทั้งนั้นเลย โอ้โหไม่พันหนามมันอยู่ เนี่ยเข้าตาไม้
ข้างล่างข้างล่าง
เนี่ย
ดิ่งมาเลย ขวามือบังขวามือนะ
จะยิงซ้อนเลยโดนนี่
โอ้ไม่แม่นเลยว่ะ
เฮ้ยผมไม่ค่อยถนัดฟัง
อุตส่าห์ไม่ให้บังตาเลยนะ เข้าแล้วมันผมไม่ได้เอาตัวเซฟมาเอาตัวธรรมดา ให้มันไม่บังตามากไง
ดำ
นั่นแหละ
ใช่วันนี้
ไม่รู้
มันลอยอยู่ใต้น้ำเนี่ย
เราไม่ได้ใส่แว่นไง แม่ไหม
ไม่พลาดแล้ว เอาหัวรับประกัน
มองไม่เห็นไปโน่นอีกเนาะ
ไม่ใช่มันมีแน่นอนดับ
นั่นนะ ใช่ นี่ตรงนี้ระบังนี่เด็ดเลยนี่ ไหนอะ
อยู่ใต้น้ำ
นะบังซ้ายบังซ้ายบังบังซ้ายดำๆอะ นั่น
ไม่ใช่เดี๋ยวนี่
ใช่จะไม่ใช่ละ
ตัวขาวดิ
โอ้ตัวเบลอเบล่า ไม่เหลือ <laughs>
ไม่มันแถลบแล้วล่ะ
ทำไมมันโดนไหมน่ะ เฮ้ย
อะไรอะแถลบชักขาวเลย
อะไรวะมันเหมือนมันโดนเลยอะ
เดี๋ยวเปลี่ยนมืออีกขออีกที
<laughs>
ขออีกทีแก้มืออีกทีเดียวพอ โดนไม่โดนไม่ยิงแล้ว
นู่นนะบังนู่นขาวๆ
ตรงนี้ไงโอ้โห ปล่อยแม่งไปอย่างเงี้ยนี่
ไปละ <laughs>
หมด
เมื่อกี้อะตัวเบลอเลยดำ ใส่ผ้าถุงตัวเอง
มุมหมอยของไหน
<laughs>
อร่อยปะล่ะ ดู
เนี่ย บ่อลับนะครับ
ไหนขอแก้ตัว
เดี๋ยวดิ
น้ำขุ่นหมดแล้ว
ปลามันขึ้นนะ ไม่ใช่ ขยับอีกตรงนั้นนะ
ตรงนี้เชื่อเยอะเดี๋ยวมันหลบลมหน่อย บอกให้เอาบันไดเนียมมาด้วย
ก็บอกว่ามันขึ้นนู่นนี่วะ ลงยังไม่ลงหรอก ไปไหนแล้วเมื่อกี้ เป็นฝูงเลยนะ เอาตัวใหญ่ๆนะ วิ่งตัวนี้วิ่ง โอ้ ใหญ่ไหม
นู่นหรอ
ดูไปน้ำดูดูดู
โอ้โหเลือดแดงงามเลยตัวนี้ ต้องวิ่งเบาจังอ๋อเข้าหน้า สายเหนียวเยอะไปครับ
อือหือ
รีบเยอะรีบกิน หมดแล้วกะโหลก
<laughs> สวยแล้วครับ ไม่แห้วนะครับวันนี้ครับ หมายรับครับ <laughs> สลงแม่งขาดเลย <laughs> ลงขาด สลงเขาขาด ตูดครับตูดบังนะครับ เก็บปลาก่อนนะครับอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยย้ายมันไป
ตอนนี้ผมไม่ค่อยเล่นเฟซแล้วนะครับ
บังไม่ค่อยเล่นเฟซแล้วนะครับ
ผมเบื่อเกมการเมือง
บังเขาไม่เล่นเฟซครับ ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมป่วยไป3 วัน เมียบ่นใหญ่เลย อะไรดำๆ
เพลน
เดี๋ยวมันก็ออกข้างบางเชื่อเลย
ใช่
นู่นบังนู่นบังนู่นขาวๆนู่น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 
ทำไมวะ
นู่น
เฮ้ยยังไม่เห็นจริง เดี๋ยว
เหลี่ยมไม่ได้
เดี๋ยวเขามาแป๊บนึง
ขุนน้ำตีขุนเข้ามันน้ำลงนู่นบัง นะ
มันตื่นมันวิ่งกัน มันมองอย่างนู้นมานะมันเห็นชัดเลยตัวนี้เยอะ แต่พอมาอยู่ตรงนี้มันไม่ค่อยเจอไงมั้ย โอ้โห กดแม่งตัวใหญ่ โอ้โหดูดิ <laughs>
ที่เดิมบังที่เดิมตรงนั้นตรงช่องนั้น
ไม่เดิมเลยอยากจะไปธุระอย่างแล้ว
โอ้
ธุระอยู่ก่อนทำไมไปก็ฉันก็เดี๋ยวเขาหมกมา
เรากินข้าวหมกที่บ้าน
ยิงผี เดี๋ยว มองไม่เห็น
ดูดิดูท่า บังก็ถือปืนเหมือนทางภาคใต้เลย <laughs> เดี๋ยวบังข้างหน้านี่บังเนาะ
ไหน
นั่นนั่นเหลืองๆในข้างนอกนี่
น่ะเขาเรียกยกสำรับแล้วไปแล้ว
ไป อันนั้นเหรองานแต่งกันเหรอ
ใช่เดี๋ยวฉันมาเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวแขกมากรุงเทพเหม็นปลาเล่น
โอเคครับผม แค่นี้ครับผม